สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี บรรดาชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทุกคนทุกท่าน ทั้งท่านหญิงแล้วก็ท่านชายเข้าสู่ช่องของปอปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เดี๋ยวคลิปนี้ปอปลาจะมา พูดถึงเกี่ยวกับ เหรียญ ห้า บาท เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ ซึ่งเป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียนที่ผลิตออกมาใช้จ่ายจริงๆก็มีอยู่ สอง ปีพศด้วยกันฮะ เอฟ ซี ฮะ ปีแรกที่ผลิตออกมานั้นก็จะเป็นปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบ พอปีที่สองก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบเอ็ด ที่ผลิตออกมาใช้จ่ายจริงนะท่านผู้ชมนะ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าโน้นท่านผู้ชมฮะคือคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยเขาจะเป็น เป็นเหรียญต้นแบบนะฮะแต่ รู้สึกว่าตามข้อมูลเนี่ยไม่ได้นำไม่ได้ผลิตออกมา ใช้จ่ายจริงเป็นเพียงเหรียญต้นแบบเท่านั้นเองเดี๋ยวป้าปามีเวลาจะทำคลิปให้ดูเนาะจะ นำข้อมูลมา ให้ท่านผู้ชมได้ได้รู้กันเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึง สองปีพศนี้ก่อนว่า ทั้งปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะ ทั้งสองปีพศนี้นั้นเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายอยู่ในระบบหมุนเวียนจริงๆฮะตั้งแต่ปีพศ ย้อนหลังไปหลายสิบปีเลยทีเดียว ก็ถ้าถามว่าทางด้านราคา ทางด้านการซื้อขายณปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันแล้วสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คืออยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะติดตามทางด้านราคาเหรียญฮะท่านผู้ชมเนาะนะ เอฟ ซี อืม ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฮะ มียอดจำนวนการผลิตออกมาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวท่านผู้ชมฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ มียอดจำนวนการผลิตออกมาถึง สี่สิบเอ็ดล้านห้าแสน หนึ่งหมื่น กับ สี่พัน เหรียญ สี่สิบเอ็ด ล้านเนี่ย ถ้านับกันจริงๆแล้วท่านผู้ชมฮะก็ถือว่า ในวงการนักสะสมนี่มองว่าเป็นเหรียญหายากอย่างอาเป็นเหรียญหาง่ายอย่างแน่นอนนะ เพราะว่าผลิตมากถึงสี่สิบเอ็ดล้าน เหรียญบางเหรียญเนี่ยผลิตออกมาเพียง หนึ่งล้านนี่ก็ ราคาซื้อขายก็มีกัน บางครั้งก็ไม่ถึงหลักร้อยนะท่านผู้ชมนะ แล้วถ้าเป็นเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีพศสามพศสองพันห้าร้อยสามสิบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็ แน่นอนฮะ ปัจจุบันวันนี้ เห็นซื้อขายกันเนี่ยท่านผู้ชมฮะหากเป็นเหรียญผ่านใช้นะฮะ ซื้อขายกันไม่เกินเหรียญหนึ่งก็ประมาณเจ็ดบาทแปดบาท บางครั้งอาจถึงสิบบาทนะแต่ปัจจุบันวันนี้ไม่น่าจะได้ท่านผู้ชมนะเพราะว่า โลกโซเชียลแรงเนี่ย หลายๆช่องทางก็นำเสนอประกาศรับซื้อฉะนั้นจึงทำให้เหรียญรุ่นนี้เผยโฉมจากชาวบ้าน ชาวบ้านที่ถืออยู่ท่านผู้ชมฮะนะคนไทยที่ถืออยู่เนี่ย ก็ มีช่องทางการขายที่ง่ายขึ้นเมื่อมีช่องทางการขายง่ายขึ้นเนี่ยเหรียญห้าบาทเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบก็ได้พบเจอกันได้ง่ายได้เห็นกันได้ง่ายมีการซื้อขายในตลาดกันค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวฉะนั้นจึงทำให้เหรียญรุ่นเนี้ยปัจจุบันมาเนี้ย ปอปาว่าซื้อขายกันไม่เกินถ้าเป็นสภาพผ่านใช้แบบนี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งก็ไม่น่าจะเกินเจ็ดบาทแปดบาทนะ เจ็ดบาทแปดบาทนะฮะผ่านใช้ ดีไม่ดีเนี่ยช่วงที่เหรียญทะลักเข้ามาในวงการนักสะสม มากๆเนี่ย บางทีร้านทั่วไปนะ อาจจะไม่ยังไม่รับซื้อด้วยซ้ำอาจจะต้องมีการยุติด้วยซ้ำท่านผู้ชมฮะเป็นบางเวลานะเพราะว่า เริ่มเผยโฉมออกมาค่อนข้างมากท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่าโลกโซเชียลบ้านเรามันแรงในปัจจุบันวันนี้ฉะนั้นวงการซื้อขายเหรียญเนี่ยก็จะพบเจอกันได้มากนะเพราะว่า ใครๆก็มีใครๆก็มีฉะนั้นจึงทำให้เหรียญรุ่นนี้ ถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้แบบนี้ค่อนข้างจะขายขายยากแล้วล่ะนะซื้อขายยากแล้วล่ะอย่างปัจจุบันก็ไม่น่าจะเกินเหรียญละเจ็ดบาทแปดบาทเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมฮะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเหรียญที่ ใหม่ๆสภาพเดิมๆแบบเนี้ยก็น่าจะเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูนะอ่ะง่ายๆว่าเป็นเหรียญผ่านใช้เนี่ยเหรียญนึงก็ไม่น่าจะเกิน เจ็ดแปด บาท โอเคเนาะ ถ้าหากเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้แบบเนี้ยท่านผู้ชมฮะไม่ผ่านใช้แบบนี้สภาพยังมีน้ำเงา มีความเดิมๆอยู่เนี่ยเหรียญนึงก็ น่าจะได้สิบบาท ถึงสิบห้าบาทไหมป่าป่าก็ไม่มั่นใจนะ ใครมีก็ลองส่งรูปมาดูนะท่านผู้ชมนะลองลองติดต่อช่องของปอปาดูนะ ฉะนั้นอยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านนะติดตามทางด้านราคาเหรียญนะฮะอันนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะปอปามาเปรียบเทียบให้ดูถ้าเป็นสภาพเก่าเนี่ย ราคาไม่เกิน เจ็ดแปด บาท หรือบางเวลาที่นักสะสม มีความต้องการน้อยหรือไม่มีนักสะสมรับต่อจากร้านทั่วไปหรือช่องของปอปาเนี่ย ก็อาจจะซื้อขายกันค่อนข้างยาก เลยทีเดียวแต่ถ้าหากเป็นสภาพใหม่ๆอย่างนี้ก็ ยังน่าจะมีราคาซื้อขายกันอยู่ท่านผู้ชมนะฮะยังพอได้อยู่เนาะ แต่ก็อนาคตก็น่าจะยากพอสมควรอ่ะใครมีสภาพสวยๆอย่างเงี้ยนะ ก็ลองติดต่อช่องของปอปามาดูนะฮะเหรียญนึงก็จะได้เหรียญละสิบบาทสิบกว่าบาทต้นๆ เพราะว่าปัจจุบันวันนี้ราคาเหรียญ อืมนี่แหละท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเหรียญเผยโฉมออกมามากฉะนั้นราคาเหรียญก็มีแต่จะต่ำลงต่ำลง ก็ประมาณนั้นเนาะก็ไปตามการตลาดไปก่อนท่านผู้ชมฮะนี่เราพูดถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะฮะคราวนี้มีอีกปีหนึ่งท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ ผลิตออกมาค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวอ่ะอันนี้ระหว่างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบก่อนนะฮะ ท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เป็น เหรียญห้าบาทเรือหงส์เช่นเดียวกันนะแต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อ่ะพอจะเห็นชัดไหมฮะ อันนี้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ขณะที่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาเนี่ย เหรียญนี้นะฮะ ราวๆสักสี่สิบเอ็ดล้านกว่าเหรียญ ขณะที่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั้นผลิตออกมาเพียงสองล้านสี่แสนเหรียญเท่านั้นเอง แน่นอนท่านผู้ชมฮะ ราคาย่อมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียว นี้เรามาเปรียบเทียบทางด้านราคานะฮะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้เนี่ย เหรียญหนึ่งก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปด บาทณปัจจุบันวันนี้หรืออาจซื้อขายไม่ได้เลยท่านผู้ชมฮะ นะแต่ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตสองล้านสี่แสนเหรียญ อย่างปัจจุบันวันนี้ผ่านใช้แบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะ ผ่านใช้แบบนี้ช่องประปาก็จะซื้อได้อยู่ที่ประมาณเหรียญละ ประมาณ ยี่สิบ สามสิบถึงห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะยี่สิบ สามสิบถึงห้าสิบบาท แต่ถ้าหากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้แบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะ นี่เป็นเหรียญตัวอย่างแบบไม่ผ่านใช้ท่านผู้ชมฮะเอาเหรียญนี้ดีกว่าเนาะ เนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้แบบนี้ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะนะอ่ะอย่างเงี้ย ก็น่าจะซื้อขายกันได้ในราคาเหรียญละ หกสิบ บาทถึงแปดสิบ บาทท่านผู้ชมฮะถ้าเป็น สภาพใหม่สวยงามนะสภาพใหม่สวยงามแบบนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยก็ซื้อขายกันได้ในราคาเหรียญละ หกสิบถึงแปดสิบ บาท ถ้าผิวเดิมๆจริงๆเนี่ยบางครั้งก็ลองลองส่งเหรียญมาพูดคุยกันดูท่านผู้ชมฮะ นะ เนี่ยเหรียญนี้ก็เป็นค่อนข้างเป็นผิวเดิมๆอยู่ท่านผู้ชมฮะนะเป็นสภาพใหม่อยู่นะ ก็ใครที่มีก็สามารถติดต่อมาได้นะท่านผู้ชมฮะนะ ฉะนั้นปอปาแนะนำให้ ติดตามช่องทาง YouTube ด้วยนะฮะเพราะว่าราคาเหรียญนั้นแต่ละที่ก็ซื้อขายไม่เท่ากันต้องมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลา หลังจากนี้ไปปอปาก็จะทำคลิปถี่ขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นคลิปประกาศรับซื้อ คลิป อี พี ขายออก คลิปนำเสนอต่อไปเดี๋ยวก็จะมีนำเสนอเหรียญตัวอย่างบ้างเดี๋ยวจะนำข้อมูลมาบอกให้ท่านผู้ชมว่ามีเหรียญตัวอย่างอีกมากมายนะเดี๋ยวปาปาจะมาเที่ยวทำคลิปควบคู่กันไปนะ ฉะนั้นท่านผู้ชมฮะปาปาแนะนำให้ติดตามทางด้านราคาเหรียญนะฮะ ติดตามทางด้านราคาเหรียญอย่างวันนี้ รับซื้อได้ราคาเท่านี้พรุ่งนี้ราคาอาจปรับต่ำลง หรือสูงขึ้นฉะนั้นให้แนะนำติดตามราคาเหรียญนะท่านผู้ชมเนาะเอาละ อี พี นี้ปาปามาประกาศรับซื้อ เหรียญห้าบาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์หลักๆก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะท่านผู้ชมนะ เราเลือกที่จะรับซื้อหลักๆคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพราะว่าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนั้น ก็ยังจะ มีความเสี่ยงน้อยกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะฮะเพราะยอดจำนวนการผลิตนั้นแตกต่างกันปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดผลิตสองล้านกว่าเหรียญเนี่ยอย่างช่องประปารับเข้ามาผ่านใช้เนี่ยนะประปาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะขายออกได้บ้างแต่ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ย ดีไม่ดีก็ จะรับซื้อ ขายกันค่อนข้างจะยากท่านผู้ชมฮะดีไม่ดีก็อาจจะต้องแบบ ปอปาว่าวันข้างหน้าเนี่ยซื้อขายกันยากมากเลยอาจจะ ร้านทั่วไปหรือร้านช่องปอปาเนี่ยดีไม่ดีต้องเบรกไว้ก่อนต้องหยุดกันไว้ก่อนเลยทีเดียวฉะนั้นก็ติดตามทางด้านราคาเหรียญนะฮะก็ประมาณนั้นเนาะปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบผลิตสี่สิบเอ็ดล้านเหรียญพบเจอได้ง่ายราคาไม่สูง ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สภาพผ่านการใช้งานแล้วก็สภาพผิวเดิมๆสวยๆเนี่ยก็ แน่นอนฮะยัง มีความสุ่มสุ่มเสี่ยงมีความเสี่ยงน้อยกว่าปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบฉะนั้นใครที่มีทั้งสองปีพศก็ลองลองส่งมาดูนะฮะนะอาจจะเป็นช่วงที่ช่องประปารับซื้อทั้งสองปีพศอยู่หรือยังไงก็ดูการตลาดอีกครั้งหนึ่งโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะประปามาประกาศรับซื้อเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบกับสามสิบเอ็ด เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ชนิดราคาห้าบาทก็เดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายของคลิปแล้วล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ ปะปาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยกดติดตาม มากไปกว่านั้นท่านผู้ชมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะฮะ นะ ดูกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดกดไว้นะฮะเพราะว่า บางทีใครที่ อาจจะอยากขายขายเหรียญในช่องของปะปาเนี่ยจะได้รับรู้คลิปนะฮะว่าปะปารับซื้อเหรียญอะไรคลิปก็จะไปเด้งขึ้นที่ท่านไปแจ้งเตือนขึ้นที่ท่านเนาะก็โอเคประมาณนี้นะฮะ ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ